สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเห็นต้นไม้อันนี้อยู่บ่ท่านผู้ชมเอ้ย ใบสีอยากออกเขียว สลับกับสีแสดเนาะ สีแสด ปาโธ่ ใบของลาวนี่คืองามแท้ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งโน้ผู้ ปาทิโธ วิถีไทยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ ต้นหยังอันนี้ต้นหยัง ใครที่รู้จัก เอามาเล่าสู่กันฟังหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ว่านี่คือต้นไม้อะไร เป็นไม้แบบ มันหยังเกาะ เป็นว่านบ่ หรือว่าเป็นสมุนไพรอะไรสักอย่าง ท่านผู้ชมที่มีประสบการณ์เรื่องสมุนไพร เรื่องว่าน เรื่องต้นไม้มงคล ก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อท่านผู้ชมเด้อ ว่ามันคือต้นไม้อะไรเอ่ย วิถีไทยก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าน่าจะเป็นไม้มงคลสักอย่างหนึ่งเนาะ ไปตลาดยายก็เห็นว่า เอายายต้นหยังอันนี้ โอ้ ยายก็บ่จัก ลืมซื้อละเว้าหั่น แต่ว่าเป็นไม้มงคลได้หลาน ซื้อไปเลย เป็นไม้ที่ฟอกอากาศด้วย ลาวว่าหั่นนะ ปาโธ่ ปลูกไว้ในเฮือนในซานนี่ กะสิเฮ็ดให้เจ้าของเฮือนเจ้าของซาน เป็นมงคลแก่ตัวเอง นี่ เรียกทรัพย์ และกะเวลาที่เอาไปเก็บไว้ในห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น กะสิเป็นไม้ประดับสวยงาม เบิ่งนี่ใบของลาวนี่ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งดู พิลึกพิลือเนาะ ใบพิสังมาคืองามแท้อันนี้ สีออกแสดๆ แล้วก็ทุกใบที่ออกมานี่ จะเป็นแบบนี้ทั้งหมด ไหนท่านผู้ชมเอ้ย ปาโธ่ เอา สำหรับท่านผู้ชมที่มีประสบการณ์ มีความรู้ หรือว่ารู้จักต้นไม้ตัวนี้ นี่ มาเล่าให้วิถีไทยฟังแหน่ว่า เธอมีชื่อว่าอะไรนี่ สีเขียว <coughs> เป็นตารางเนาะ ขีดเป็นตารางตาราง แล้วก็แซมด้วยสีแสด แม่นอยู่บ่สีแสดนั่นนะ บ่แม่นตาบอดสีบ่ วิถีไทย สีแสดเนาะ ถ้าหากว่าบ่แม่น บ่เห็นด้วยตานี่ ก็สิบอกว่านี่คือต้นไม้พลาสติกได้นี่ ปานว่าเอาสีมาแต้ม เอาหล่อ เอาพลาสติกเฮ็ดเอา แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ครับ นี่คือของจริง ต้นไม้จริงๆ แต่บ่ฮู้ชื่อเนาะ เอา เดี๋ยววิถีไทยสิไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ต และถ้าหากว่ารู้ว่าเธอชื่ออะไร เป็นไม้มงคลอะไร ก็สิเอามาประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ แต่ว่าในวิดีโอนี่ก็บ่ฮู้ แต่ว่าสิไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ต แล้วก็สิมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม